ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ มีนวัตกรรม แล้วก็การบริการหลังการขายที่ยอดเยี่ยมจากบริษัทแอมโกเวทค่ะ สำหรับธุรกิจสัตว์ปีกนะคะ ถือว่ามีความเติบโตเป็นอย่างมากเลยนะคะ ของประเทศไทยเราทางแอมโก้นะคะ เราก็ได้เลือกแล้วก็คัดสรรผลิตภัณฑ์ที่จะส่งเสริมนะคะ การทำธุรกิจสัตว์ปีกให้ยั่งยืนค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ของบริษัทแอมโก้เรานะคะ ที่เราคัดสรรมาค่ะ จากบริษัทผู้ผลิตชั้นนำทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มโปรไบโอติกนะคะ จากประเทศเยอรมนีนะคะ ซึ่งทางผู้ผลิตค่ะก็ได้ออกแบบนะคะ ให้เหมาะสมกับแต่ละช่วงอายุของสัตว์ปีกค่ะ หรือว่าจะเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ phytogenic ค่ะ เราก็มีทั้งประเทศโปแลนด์ ประเทศฝรั่งเศสนะคะ หรือแม้กระทั่งประเทศเดนมาร์กค่ะ เพื่อที่จะเป็นสาร antioxidant นะคะ แล้วก็จะช่วยลดการอักเสบทำให้ประสิทธิภาพการผลิตเนี่ยค่ะ ดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางบริษัทแอมโกเวทของเราอะค่ะ ก็ยังมีผลิตภัณฑ์วัคซีนนะคะ มาจากผู้ผลิตชั้นนำจากประเทศสเปนนะคะ ทั้งวัคซีนของซัลโมเนลล่าวัคซีน ND IB แล้วก็กัมโบโรค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทแอมโกเวทนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่พนักงานขายของเราโดยตรงได้เลยนะคะ หรือสามารถเข้าไปเยี่ยมชมที่ Website www.amcovet.com ได้ค่ะ